นี่คือกระบวนการ ขานเลขนะครับมีการขานเลข ไม่หนีบ้านไปหาเมืองนะครับกลับมาช่วยกันพัฒนาชุมชน
โครงการโคบาลบูรพาเนี่ย เราได้ รับ ความเห็นชอบจากมติครม.เมื่อวันที่ หก เดือนมิถุนายนปี หกสิบ นะครับแล้วก็หลังจากนั้นในกรมปศุสัตว์กับร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยรัฐบาลในขณะนั้นท่านมีเป้าประสงค์ที่จะให้พี่น้องเกษตรกร ที่อยู่ในพื้นที่ที่กระทบจากภัยแล้งเนี่ยในปี หกสิบ เนี่ยทั้งประเทศมีจังหวัดสระแก้วจังหวัดเดียวที่มีปัญหาภัยแล้งจนต้องประกาศเป็นเขตภัยแล้งก็เลยเป็นที่ไปที่มาของโครงการโคบาลบูรพาในการที่จะเป็นต้นแบบในการแก้ไขปัญหาลูกวัวลูกอะไรจากโครงการเนี่ยน่าจะประมาณสัก สี่ห้าสิบ ล้านได้อันนี้ก็เห็นชัดเจนว่านี่คือผลตอบแทนทางเศรษฐกิจเบื้องต้นที่โครงการนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรหลายท่านเริ่มมีความมั่นใจเพราะตลาดเราชัดเจนมากราคาเป็นธรรมมากเราขึ้นตาชั่ง วัวทุกตัวไม่ได้เหมาตัวขายนะครับ เราไม่ได้ใช้ตาของเรานี่ดูน้ำหนักแต่เราใช้ตาชั่งจริงๆเพราะนั้นราคาจะเป็นธรรมมากเราปฏิเสธการรับวัวที่ไม่ได้สเปคเนี่ย นับพันตัว นะครับเพราะฉะนั้นยืนยันได้เลยว่าเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยช่วยกันตรวจตาตรวจสอบแล้วมีผู้แทนเกษตรกรในการตรวจรับวัวด้วยในการเข้ามาในโครงการครั้งแรกเพราะนั้นเป็นโครงการเปิดครับไม่ใช่โครงการปิดที่เรางุบงิบอะไรตามโดยการเด็ดขาด เพราะนั้น พี่น้องเกษตรกรจึงมีความมั่นใจวันนี้ หลักคิดของโครงการก็คือถ้าวัวชุดแรกได้ผลผลิตลูกวัวที่เกิดเป็นตัวเมียเนี่ยครบสิบสองเดือนก็คืนมาให้โครงการ โครงการก็จะคัดเลือกสมาชิกรายใหม่เข้ามาตอนนี้ ที่รับวัวไปแล้วนะครับรับวัวไปตามแนวคิดนี้เนี่ย น่าจะเกือบสองร้อยรายแล้วเพราะจังหวัดสระแก้วนะครับเราให้ความสำคัญกับจังหวัดสระแก้ว ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับบางตัวที่มีข่าวนะครับอันนี้ผมก็เรียนอย่างนี้ว่า สิ่งมีชีวิต เวลา มาอยู่ในการจัดการดูแลเนี่ยเราจะต้องเอาใจใส่เนาะ มันมีปัจจัยแวดล้อมเยอะแยะเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องอาหารการกินเรื่องการการเลี้ยงดูเนี่ยถ้าพี่น้องเกษตรกรดูแลวัวให้สมบูรณ์อ้วนท้วนสมบูรณ์เนี่ย ผมผมเชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาท่านปศุสัตว์จังหวัดก็จะ ดูแลในภาพรวมแล้วว่าโครงการนี้เนี่ยรัฐบาล จะผลักดันแล้วก็เกาะติดแล้วก็กำกับ แล้วก็ผลักดันขับเคลื่อนโครงการนี้เนี่ยให้พี่น้องได้รับสิ่งที่ดีที่สุด เท่าที่รัฐบาลจะพึงกระทำได้นะครับขอให้พี่น้องเชื่อมั่นสิ่งแรกที่เราทำเนี่ยแล้วก็เป็นรูปธรรมก็คือเรื่องของการตลาด เรามีความ มั่นใจและมีความภูมิใจที่ทางผู้จัดการของแม็กบีฟเองเนี่ยท่านเป็นคนอรัญญประเทศเป็นคนในพื้นที่ท่านก็อยากจะทำสิ่งดีๆให้กับคน อรัญญประเทศคนวัฒนานครคนโคกสูงคนสระแก้ว
ร่วมโครงการตั้งแต่ปี หกสิบ มาได้รับแจกวัวมาห้าตัวแม่แม่พันธุ์วัวห้าตัวนะครับก็เมื่อเลี้ยงวัวแล้วก็รู้สึกผูกพันกับวัว โดยเฉพาะคนข้างผมนะครับเขารักวัวนะครับตอนนี้ก็คิดว่าจะทำเป็นอาชีพน่าจะเป็นคำตอบ ที่จะมอบอาชีพนี้ให้กับลูกหลานต่อไปสมาชิกที่ในชุมชนเขาบอกว่าแม้กระทั่งพ่อแม่เขานะครับยังมาให้วัวมาอย่างนี้ถึงห้าตัวเลยเขาพูดแล้วก็น้ำตาไหล ก็ผมก็เลยดีใจแทนเขาปัจจุบันคนที่พูดนี้ วัวที่เขาได้ลูกตัวแรกคือตัวเมีย ได้ผสมแล้วคิดว่าคนนี้ก็ในเมื่อเริ่มด้วยใจรักก็น่าจะประสบความสำเร็จในอาชีพนี้เรื่องเรื่องวัวนะครับปฏิเสธไม่ได้ว่ามันอาจจะไม่ใช่เหรียญบาทนะครับมันจะได้เหมือนกันทุกทุกอย่างวัวเป็นสิ่งมีชีวิต แต่มันก็ต้องมีมีข้อผิดพลาดบ้างในการส่งมอบนะครับการตรวจละเอียดไหมก่อนที่จะส่งมอบหรือรับมอบก็น่าก็ก็น่าจะละเอียดพอสมควรแต่ถามว่า บริบทของอารันอาจจะไม่เหมือนวัฒนาเพราะฉะนั้นตอบแทนกันไม่ได้ครับแต่ถามถ้าถามคนวัฒนาส่วนใหญ่นะครับก็ดีใจที่มีโครงการอย่างนี้ลงมา
สัญญาณนะครับ หนึ่งสองสาม
เอาละ